สวัสดีทักทายพี่น้องทุกหม่องทุกที่ FC ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม ช่วงนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆ อีกคือเก่าคือเดิมครับผม หลังจากคลิปที่ผ่านมาพาพี่น้องย่างเลาะเบิงเขาเบิงน้ำในนาเลยครับผมบัดนี้ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผมตะเวนก็สวยแล้วคุณนะครับผมเบิงแสงตะเวนอยู่ถึงท้องฟ้า เวลาก็สวยแล้วครับพี่น้องตอนนี้ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับผมบัดนี้เตรียมซาเล้งเดินทางกลับบ้านครับผม ไปพี่น้องหิวข้าวหิวน้ำแล้วบัดนี้ เดินทางกลับบ้านกันครับผม ไปไป เดินทางกลับบ้านกันครับผม พี่น้องมื้อนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผมสิตกมาอีกบ่น้อมื้อนี้ก็ได้ อ่ะจังไดก็ขึ้นบ้านกินข้าวกินปลากันครับพี่น้องจังว่ากันใหม่ครับผม ไปกับซาเล้งคู่ใจคือเก่าแล้วครับผมโอ้ยเบิ่งแน่พี่น้องหญ้าอยู่ทางออกไป โอ้ยไผมาตัดเอาครับพี่น้องผมโอ้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำในนาแล้วก็มีน้ำแล้วครับพี่น้องบ้านนี้ฝนตกมาให้แล้วไปไปพี่น้องกลับบ้านกัน หญ้าพี่น้องเอ้ย หญ้าหลายคักหลายเนี่ย เอ้ย ไอ้เนี่ยอยู่ว่าไกลครับพี่น้องอยู่ติดกับถนนคอนกรีต เดี๋ยวปิดประตูก่อนครับพี่น้องผม อันนี้ผมเอาลวดหนามมาล้อมไว้เด้นี่บ่ล้อมบ่ได้ครับพี่น้องงัวควายหลาย เบิ่งเนี่ยเพิ่นมาลามไปทั้งปีเต็มอยู่ครับผมพุ่น ทั้งนั้นนะครับผมบางเทื่อบางที่มันก็ หลุดมานะครับผมเดี๋ยวปิดประตูกันครับพี่น้อง เอาลวดหนามดึงไว้จักหน่อยก่อน ดึงลวดหนามไว้สักหน่อยก่อนครับผม ดึงไว้จักเส้นหนึ่งก็พอครับพี่น้องนี่ ครับผม ดึงลวดหนาม กันไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวครับผม ขอเวลา ปิดประตูจักหน่อยก่อนครับผม ไปครับพี่น้องบัดปิดประตูเรียบร้อยแล้วเดินทางกันครับผม เดินทางกลับบ้านกันครับพี่น้อง ให้แน่ครับพี่น้องหน้ามันอยู่ติดถนนคอนกรีตพอดี อยู่ใกล้ๆกับบ้านนี่ครับพี่น้องขึ้นไปทางพุ่นก็เป็นถนนใหญ่นะครับผม ไปครับพี่น้องเดินทางกันครับผม เดินทางกลับบ้านกันครับพี่น้องบ้านนี้หิวข้าวหิวน้ำแล้ว เดี๋ยวจังว่ากันใหม่ครับผม วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้อง ท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่ โอ้ เฮ็ดหยัง ไส เออ ไปไปครับพี่น้อง เดินทางกลับบ้านกันบ้านนี้ เบิ่งบรรยากาศไปนำครับพี่น้องผมนี่ก็ติดกับบ้านเนี่ยนี่ก็บ้านเพิ่นนะครับผม นี่ก็บ้านนี่ก็นา นะครับผมถนนคอนกรีต ซึ่งถนนเส้นนี้ก็เป็นระหว่างตำบลไปหาตำบลครับพี่น้อง จากตำบลโนนตาลไปตำบลหนองแก้วครับผมถนนเส้นนี้เป็นถนนรอบบ้านนะครับผม รอบหมู่บ้านนะครับผม เลี่ยงออกมาจากถนนใหญ่นะครับพี่น้องโอ้ยเขาหน้าลุงมันก็งามนะครับพี่น้องผม ไปครับพี่น้องเดินทางกัน รถก็หลายเลยครับพี่น้องถนนเส้นนี้ก็ได้เพราะว่ารถมันได้ เพิ่นมาจากถนนใหญ่เพิ่นก็จะเลี่ยงออกนะครับผมเลี่ยงออกจากนี่ลัดไปใส่ตำบลหนองแก้วนะครับผม ฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่ครับพี่น้องผม ท้องฟ้ายังมืดครึ้มอยู่เลยนะครับผม นี่ก็มาจาก อีกหมู่บ้านหนึ่งครับผมถนนเส้นนี้มาจากบ้านเพื่อน บ้านโนนม่วงหมู่ที่3ครับผม ตำบลเดียวกันนะครับผมนี่ถนนเส้นนี้ที่ผม พาพี่น้องเบิ่งบ่อยๆครับผมที่ไปหาเพื่อนจุดนี้น้ำท่วมเลยครับพี่น้องเนี่ย เป็นที่ต่ำนะครับผม ช่วงฝนตกหนักๆวันโอ้ยน้ำท่วมพี่น้องเลยว่าเป็นทะเล ตอนนี้น้ำลดแล้วครับผมฝนจริงช่วงไปโดน นี่มาท่านก็เป็นถนนใหญ่ครับผม ไปครับพี่น้อง ขึ้นถนนใหญ่แล้วครับผม ขึ้นถนนสายหลักแล้วบ้านนี้ถนนเส้นร้อยเอ็ดสุรินทร์นะครับผม โอ้พี่น้องเบิ่งท้องฟ้ามื้อนี้ ท้องฟ้าเป็นยางอยู่ สงสัยฝนสิตกอีกว่าจ้าพี่น้องเอ้ย ตกมาอีกก็ไข่ดอกครับพี่น้องน้ำก็จะได้ มีทั่วถึงนะครับผม โอ้ตอนนี้เป็นปลูกหญ้าป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย แล้วนี่เป็นปลูกหญ้านะครับผม ไปครับพี่น้องเดินทางต่อบ้านนี้ เดินทางต่อครับผมเบิ่งบรรยากาศไปนำครับพี่น้อง บรรยากาศข้างถนนใหญ่ ตรงนี้เพิ่นมาซื้อหน้า เตรียมสิเฮ็ดบ้านบ่นี่ครับพี่น้อง ได้กี่ก็เป็นหน้านี่ครับพี่น้องเนี่ย แต่ก็น้ำท่วมดีๆครับพี่น้องจุดนี้มันเป็นที่ต่ำนะครับผม เพิ่นก็มาซื้อแล้วครับผมนายทุนเพิ่นมาซื้อแล้ว จุดนี้ก็จะเป็นเรือนไทยครับพี่น้องโอ้เรือนไทยหลายเลยครับพี่น้องทุกมื้อนี้ จุดนี้ก็เพิ่นจะเฮ็ดเรือนไทย อ่ะเดี๋ยวยูเทิร์นรถกันครับพี่น้อง พักกองนี่ อ่ะยืด <coughs> อ่ะยูเทิร์นรถมาแล้วครับพี่น้องกลับรถมาแล้วบ้าน กลับบ้านกันครับผมชมบรรยากาศไปด้วยนะครับ บรรยากาศวันนี้ดีดีครับพี่น้องอากาศเย็นสบายสบายนะครับผม ตัวนี้เป็นเฮ็ดเรือนไทยครับพี่น้องก็มีแต่หลังงามๆครับพี่น้อง คนเฮ็ดเรือนไทยหลายหลายเลยครับพี่น้องช่วงนี้อยู่บ้านพ่ออุบลหลายนะครับผม เจ้าหนึ่งก็อยู่หลังบ้านพ่ออุบลครับผมก็เฮ็ดคือกัน ขายดีครับพี่น้องบ้านเรือนไทย งามๆครับพี่น้องผม สวยงามนะครับ มาถึงทางแยกซอยเข้าบ้านนะครับพี่น้องบ้านนี้ ถึงทางเข้าบ้านพ่ออุบลแล้วครับผมถึงบรรยากาศวันนี้ป๊าดพี่น้องเอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผมช่วงเช้าๆ บ่เช้าแล้วสายแล้วครับพี่น้อง เข้ามาในหมู่บ้านก็เงียบแล้วครับพี่น้องผม ฟ้าฝนตกทุกคนก็จะไปไร่ไปนานะครับผมออกไปเบิ่งไร่เบิ่งนา อยู่ในบ้านก็จะเงียบนะครับผม เบิ่งต้นไม้เพิ่นถืกฟ้าถืกฝนครับพี่น้องถืกน้ำฝน สดชื่นครับพี่น้องบ่ว่าหม่องใดนะครับผมฝนตกลงมาให้ ต้นไม้ในฮั้วในสวนอยู่ไร่อยู่นาโอ้เกี่ยวหญ้าเนาะ ผู้หาหญ้าให้งัวก็หาครับผม ไปพี่น้องเข้าไปซอยนี่คือเก่าครับผม ผจญภัยอีกจักครั้งก่อนครับผม มาทางนี้ มันจะเข้าไปบ้านพ่ออุบลครับผม ทางนี้ ก็จะเป็นวัด นะครับวัดอีกหมู่บ้านหนึ่ง มาทางนี้ครับผม เข้ามาบรรยากาศในป่าอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องผมเป็นซอยเข้าบ้าน ตัวนี้ก็จะเป็นอันนั้นเลยครับพี่น้องเป็น ที่พักสงฆ์บ่มันจะมี หลวงพ่อเพิ่นมาอยู่นี่นะครับผม โอ้แถวนี้ยามใดน้อเพิ่นสิมาพัฒนาให้ แต่กี้ก็เป็นถนนลูกรังนะครับพี่น้องตอนนี้มันก็ <laughs> เบิดแล้วครับพี่น้อง ดินกลบเบิดแล้ว ลูกรังก็จะเหลือเป็นช่วงๆนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น อิหยังล่ะเหล่าปู่ตานะครับผม โอ้พ่อใหญ่เพิ่นมาหาหญ้า เอ้ยเนาะฝนก็ตกพ่อใหญ่เอ้ยมาหาหญ้า ไปไปไปครับพี่น้อง ขึ้นถนนคอนกรีตอีกบัดนี้ ซอยเข้าบ้าน พี่น้องเอ้ย ไปไป เส้นเก่าเวลาเดิมครับผม เพิ่มเติมก็คือความสดชื่นนะครับพี่น้อง ทางนี้ป่าหลายเด้ครับพี่น้อง เพิ่นออกมาอยู่ทางพี้ ออกมาอยู่นอกบ้านนะครับผม ย้ายออกมาอยู่ที่เพิ่นข้างนอกนะครับผม กระรอกกระแตหลายหลายเด้ครับพี่น้องแถวนี้นะครับผม เพราะต้นไม้หลาย ยามมื้อเช้าพุ้นล่ะ เพิ่นไปสวนพ่ออุบลพุ้นล่ะ หากินกล้วยกินมะเขียบนะครับผม ไปไปไปครับพี่น้อง เอ้ย จะเข้าบ้านแล้วครับผม หากินข้าวกินปลาพักผ่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งว่ากันใหม่ครับผม การงาน ช่วงนี้เริ่มหิวแล้วครับพี่น้องผม เออ แถวนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่หญ้า คือบ่มาเกี่ยว อ้าว คนก็ได้ ป่าหลายครับพี่น้องแถวนี้ มีแต่ป่า อ่ะ ครับพี่น้อง ที่เก่าเวลาเดิม ถึงบ้านแล้วครับผม โอ้ ฝนตกมา มีน้ำขังหมดแล้วครับพี่น้อง ฝนตกมาน้ำขังหมดแล้ว จะถึงบ้านนะครับผม บ้านพ่ออุบล หลังน้อยๆ เก่าๆ อยู่ในสวนคือเก่าแล้วครับผม พุ้น อยู่ในกลางป่าไม้พุ้นนะครับพี่น้อง ข้างหลังบ้านก็จะเป็นสวนนะครับผม สวนกล้วย นาว บักหุ่ง ข้างๆ กันนี่ครับ มีเถียงนาน้อยที่พักผ่อนครับผม ไปไปไป ถึงแล้วครับพี่น้องบ้านนี่ ถึงบ้านแล้วครับผม อ่ะ ถึงบ้านแล้วครับพี่น้องบ้านนี้ ก็ขอจบคลิปไปส่ำนี้ครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อครับผมที่รับชมคลิปให้ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้ครับผม ให้พี่น้องโชคดีมีความสุขสุขุสุขคนครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม